ไป ทีมงานเฮาลงแล้ว ไง จับปลาอะไรก่อน อย่าจับของเจ้าของเด้อล่ะ นั่น นั่น
ถ่ายคลิปคือบ่ลงมา
<laughs> มาถ่ายคลิปอย่างเดียวเนาะ โทรศัพท์เอาตากแดดไว้มันก็นั่นตัวนี่ เอา สอง ลืมเอาเหล็กแหลมมา เหล็ก
เหล็กมาแทงเอาปลาไหลเนาะ
เออ ฮะ
ไปเอา
ได้จักโตแล้ว
2 ตัวโล
ได้จักโตแล้ว ฮะ ได้จักโตแล้ว
จับสองมือ อุ้มเลย
นั่นๆ โอ้ ปลามันบืนขึ้นไปพุ้นตัวนั้นน่ะ
นี่จะรู้มันนี่แล้วนี่ หลายแถวนะ ซ้ำนี้ฮะนี่ แม่มันก็สิมีอยู่เรื่องนี้ละ
ถุงมืออันนี้เป็นบ่กัด
เออ มีอันเดียวอะล่ะถุงมือ อ้าว จับสองมือเลยกัน
ปลาไหลนั่นแหละ เจอแล้วครับ 1 โล เอา เอา ตัวยังใหญ่ <laughs> อะไรครับ
ถ่ายอยู่นั่นแหละ
โอ้ เขาให้พ่อถ่ายนะไม่ได้บอก
ฮะ เพื่อเตี้ย
จับสองมือ
วางไว้ก่อนไง
ปอนมาเบิ่งเซียนเขาเอาปลาไหลปอน
ตอนนี้บ่เน้นปลาไหล
นะ บ่เน้นปลาไหล
เน้นปลาคอ